แต่ก่อนเราก็เรียกห่อสะพานควาย
เนี่ยมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็พอมันเป็นฝักเป็นเม็ดเสร็จมันก็จะหล่นลงมา
ห่อสะพายควาย
มันก็จะเกิดเนี่ยพุ่มมันอ่ะ
ระวังมีด
เป็นพืชตระกูลพวกพวกโนลาพวกกำลังช้างเผือกเนี่ยนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ตระกูลลังเนี่ยคนละตระกูล
สรรพคุณแบบ ผมเห็นมัน
อ๋อกำลังช้างสารใน
คืออย่างมันมีปีก
เออว่ามันมีปีกแต่ว่ามันคนละอย่าง
กำลังบำรุงกำลัง
ปีกคนละแบบ
บำรุงกำลัง
ปีกปีกคนละแบบ
บ่แม่นปีกสองปีกนะครับ
ไม่เป็นปีกเป็นปีกออกเป็นใบพัด
แล้วต้นอะไรนะ ห่อสะพายควาย
อย่าลืมมีดลืมอะไรด้วยนั่น
ลง
เนี่ยต้นต้นเล็กเนี่ย
มันแบบเดินดี เดินแบบ
ประมาณ
ขึ้นมาครับ
ฮะ
ต้นห่อ
ต้น ควาย
ต้นเล็กมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ภา ภาษาทั้งนี้เขาเอื้นต้นคำพม่าจ้ะมันเป็นยาถอนพิษ อ่า พิษโลหิต พิษกระใสพิษอะไรพวกเนี้ย อ่า พวกพวกเบื่อหอยเบื่อเห็ดเบื่ออะไรพวกนี้
อันนี้ต้นเล็กมันเหรอคะพระอาจารย์
ฮะ
ต้นน้อยมันดีค่ะ
ต้นน้อย อันนี้ต้นน้อยบ่แม่นต้นเล็กต้นต้นน้อย
อ่า ต้นน้อย ห่อสะพายควาย ต้นเล็ก ต้นเล็กจะเป็นอย่างนี้
ฮะอันนี้ อันนี้ซ่านต้นแทงต้นซ่าน
ใช่
อ่าภาษาภาษาบ้านบ้านนี่เอิ้นต้นต้นต้นแทง
ต้นแท่ง
พวกมะตาด
อ่าใช่ตระกูลมะตาดเนี่ยแหละ
อ๋อใบคล้ายๆมะตาด
มันไม่ใช่มะตาดแต่มันเป็นต้นแข้ง
ต้นแท่ง
มะตาดใบมันใหญ่ๆ
ใบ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 
ใบใหญ่ๆกัน
ต้นนี้
ใบเป็นศอกเลยแหละมะตาดใบใหญ่เลยนั่นห่อสะพายควายต้นนึง
พ่อสะพายควาย
อันนี้บักดังค่อยเสียกบักเนี่ย
อันนี้ต้นซาดเหรอต้นซาดนี่
มาตา
เออ
มา
ตะกุดมาตา
ต้นดังค่อยแว่ต้นดังค่อยต้นนั้นนี่แหละต้นน้ำใจไข่นี่แหละนะ
น้ำใจใช่
บักกะเพชรโลก
น้ำใจค่ะ
ตามที่สองที่อาจารย์บอกคืออะไร
คนโกงต้องนะ
ที่ว่าต้นเดียวกับมะตาดใช่ไหมอันนี้ต้นอะไรนะคะ
ต้นอะไรนะเนี่ย
อันเนี้ยสปอร์มันวิ่งแล้วเนี่ย
ทิพย์ต้นอะไร ต้นอะไรนะที่บอกว่าเหมือนมะตาดอ่ะ
เนี่ยสปอร์มันวิ่งปึ๊บปึ๊บแล้วมันเป็น
เออ
อันนี้ อันนี้หัวหัวไอ้นี่
ต้นซ่าน
มันก็เป็นกล้วยไม้ดินอย่างหนึ่งนะเนี่ย
ต้นซ่านต้นซ่านต้นแพง
อ้าวที่เราจะทำยา
อืม
มันก็เป็นกล้วยไม้ดินอย่าง
ที่วันนั้นให้พี่
ต้นซ่านต้นซ่าน
หนึ่ง
กล้วยไม้ดิน
เขาเรียกว่าต้นไอ้ว่านช้างผสมโขง
เป็นมะตาดนะ
ช้างผสมโขงอันนี้ใช่ห่อไหมนี่
เป็นมะตาดของอีสานนะ
ห่อสะพานควาย
มันมะตาดมะตาดอะไรมะตาดต้นตาดอะไร
ว่านอะไรก่อน ว่านอะไรก่อน
ช้างผสมโค
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวค่อยมันมันจะตัดมันก็ตัดไม่ได้เพราะว่า
ช้างผสม
เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นในมันจะมีลูกนะ อันนี้ต้นตองตึงเนี่ย ต้นตุง
ตองต้นกรุง
อ่าตุงกับพวงเนี่ยแหละต้นพวง
ต้นพวงต้นกรุง
สั้นค่ะ
พวงขาว
วงข่าวตอง
นี่แหละก็ปลาจังสิแหละปลาแซมแซะปลาแฮมแฮะปลาแย้มแยะเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปนู่นก็ได้ อาจจะขึ้นไปบนนู้นก็ได้
บนลานหิน
อ่าเอาเสียมมาเด้อล็อกรถไปยัง
ใครจะเอาน้ำอีก
ล็อกแล้วครับ
อันนี้คืออะไร
ไหมคะ
เอากุญแจกับพ่อ
ฮะ
อันนี้คือต้นอะไรคะอันนี้
ใครเอาน้ำไหม
ล็อกรถมาเอาน้ำมาจะขวดเนี่ยไป เอามาให้ข่อยจะขวดเนี่ย
เอามา มาเดี๋ยวผมแบกมามีใครจะเอาน้ำไหมครับ
มาแล้ว
เตรียมมาแล้วอันนี้ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ อันนี้ต้นเล็กของไอ้ต้นต้นแสมสารเนี่ย
สมัยสารโอ้ต้นสมัยสาร
แสมสารต้นเล็กแสมสาร
อืมต้นน้อยล่ะ ต้นน้อย อันนี้สร้างเน่าต้นน้อยเนี่ย
นะ สร้างนาวต้นน้อย
อืม สร้างเน่าต้นน้อย
อืม
อันนี้แสมสารต้นน้อยบ่แม่นต้นเล็กเด้ต้นน้อย
อันนี้
อืม
อันนี้อะไรบ้างคะ
กระทกลก
น้ำเป็ดไข่
น้ำใจไข้
น้ำใจไข้กระทกลก
น้ำใจไข้เนี่ยมันแก้พวกแก้แก้ไข้แหละ แก้ไข้ที่ไข้ที่ว่าอ่อนแรงไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะอย่าไปเหยียบเลยนะต้นห่อสะพายไฟต้นนี้
อืม
น้ำใจใช่
ฮะเอามาให้ใส่จักขวดนะ
อันนี้ใช่ห่อต้นเล็ก ไอ้ต้นมีปลายด้วย
เอาอันผู้ใดสิถืออันนี้เอาคล้ายๆอันตรายนี่แหละ
เอาไม่ดู
น้ำใจไข้
ตัดชวดๆดีๆเลยเนี่ย
ใจไข้
ตาตากาโตโรเกอุปันโนดรามีหมูเป็นพม่าก็เลยว่าอยู่หมูข่อยเป็นนั่นพม่าแน่เป็นแขกแน่สิมาสิมามื้อนี้บ่ทันสอดในแขก
เหมือนเลย